ขอต้อนรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม จนถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม เป็นชาวลัคนาราศีสิงห์ตามโหราศาสตร์สากลหรือตะวันตกนะตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ มันจะมีคนที่มาดูคลิปอาจารย์แล้วก็จะมาเขียนนะ จะมาจะมีคอมเมนต์ว่าอาจารย์เข้าใจว่าคนไทยไม่ค่อยคุ้นกับคำว่า Western Astrology หรือโหราศาสตร์ฝรั่งนะคะ ส่วนบางคนก็จะมาย้อนจะมาแย้งกับอาจารย์ว่า เอ๊ะ อาจารย์บอกวันเดือนปีเกิดผิดหรือเปล่า แค่นี้ก็ผิดแล้วไปเอามาจากไหน อาจารย์ก็เลยแบบ <sighs> นะคะก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากนะอ่ะทีนี้ก็เท่ากับว่าคนที่เกิดตามนี้คุณถือเป็นสิงห์ตามโหราศาสตร์สากลนะคะอ่ะก็ต้อนรับเข้าสู่เดือนกรกฎาคมนะลูก มาดูพลังงานของชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนกรกฎาคมเดือนที่เจ็ดแล้วนะคะของปีนี้ส่งผลอะไรกับชาวลัคนาราศีสิงห์บ้าง
สวัสดีครับพี่กิฟต์
สิงห์มีดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าลักษณ์เนาะสิงห์เป็นราศีธาตุไฟ สิงห์เป็นพลังงานของความใจกว้างใจใหญ่เป็นคนสายเปย์อยู่แล้ว ทีนี้มาดูกันว่าในเดือนกรกฎานี้จะเป็นอย่างไรอันดับแรกเลยลูก ต้องรอตอนนี้ดาวอาทิตย์ของหนูเนี่ยมันโคจรอยู่ราศีกรกฎหนูฟังราศีกรกฎเป็นราศีของธาตุน้ำสิงห์เป็นพลังงานธาตุไฟไฟมันอยู่ในน้ำมันทำให้เราเหนื่อยหน่อยอืดหน่อยพลังงานมันล่าช้ายืดเยื้อหน่อยรอค่ะเดี๋ยวพอดาวอาทิตย์หรือซันของหนูเนี่ยมันเป็นดาวเจ้าลักษณ์ของหนูโคจรเข้าราศีสิงห์ณวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมเป็นต้นไปพลังงานหนูจะเต็มสูบ นะฮะพลังงานของชาวสิงห์จะเต็มสูบมากๆเลยจะไปข้างหน้าจะพุ่งทะยานนะฮะพลังชีวิตหนูจะดีสุดๆนะคะพอเวลาที่มันโคจรเข้าในเรือนเกิดของตัวเองเนี่ยทีนี้เดี๋ยวมันจะเกิดปรากฏการณ์แรกก็คือ New Moon พระจันทร์เริ่มต้นการโคจรครั้งใหม่ในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะพลังงานของ New Moon เนี่ยมันจะเกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมจนถึง แปด สิงหาคมในช่วงเวลา สิบห้า วันสั้นๆนี้ชาวสิงห์ควรจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับชีวิตตัวเองอาจารย์บอกเลยนะ ตั้งแต่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมพอมันโคจรเข้าเรือนตัวเองแล้ว ยี่สิบห้า กรกฎาคมเกิด New Moon สิงห์ต้องมานั่งคิดแล้วฉันจะวางแผนชีวิตใหม่อะไรคือความปรารถนาของฉันฉันจะไปยังไงการงานที่ฉันทำมันใช่หรือไม่มาเริ่มต้นกับตัวเองใหม่นะฮะแล้วมีหนำซ้ำดาวพุธ Mercury ก็ retrograde คือโคจรถอยหลังตั้งแต่วันที่ สิบแปด กรกฎาคมจนถึง สิบเอ็ด สิงหาคมหนูเห็นความคล้องจองที่มันมารุมมาตุ้มอยู่ในราศีสิงห์ของหนูไหมคะชาวสิงห์ในเดือนกรกฎาคมนี้อาจารย์จะบอกว่านี่คือ energy คือระดับพลังงานที่หนูต้องคว้าเอาไว้ พี่เอ๋มาไหมเนี่ยพี่เอ๋อยู่ไหมแอดมิน
พี่เออยู่ครับ
เออพี่เอ๋พี่เอ๋เป็นสิงห์อาจารย์จำได้ต้องคว้าเอาไว้นะ ต้องเริ่มต้นกับตัวเองใหม่ชำระล้างสิ่งเก่าที่ไม่จำเป็นตัดออกให้หมดแล้วเริ่มต้นสิ่งใหม่กับตัวเองดาวพุธมันจะ retrograde คือโคจรถอยหลังแสดงว่ามันจะพาเราย้อนกลับไปพิจารณาตัวเองลึกขึ้นแต่ให้ระมัดระวังเรื่องของการสื่อสารการเจรจาการเข้าใจผิดคนเข้าใจผิดนะคนทำงานเกี่ยวเรื่องการสื่อสารต้องเพิ่มความระวังเข้าไปในช่วงนี้แค่นั้นเองนะสิบแปดกรกฎาคมถึงสิบเอ็ดสิงหาคมนะคะทีนี้มันก็จะมีช่วงเวลาที่ดีอยู่ช่วงแรกๆด้วยนะคะก็คือ หนึ่งถึงแปด หนึ่งถึงแปด กรกฎาคมช่วงนี้ดาวอาทิตย์นะกุมกับดาวพฤหัสแสดงว่าพลังชีวิตค่อนข้างดีเหมาะกับการคิดบวกคนต้องการจะเดินทางไกลคนต้องการจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางนะช่วง หนึ่งถึงแปด อาจารย์ถือว่าเป็นบวกแล้วก็ หนึ่งถึงแปด เนื่องจากว่าดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้ารักเราอะมันทำมุมมันกุมกับดาวพฤหัสหลายคนในชาวสิงห์ก็มีเกณฑ์มีโชคลาภก็เหมือนกันนะฮะอาจจะไม่ได้เป็นตัวเงินแต่เป็นโชคหรือโอกาสด้านอื่นก็ได้นะใดๆคือในเดือนนี้เดือนกรกเดือนกรกฎาเนี่ยชาวสิงห์เนี่ยสุขภาพดีมากๆเลยนะโดยเฉพาะตั้งแต่วันที่สิบห้ากรกฎาคมจนถึงสามสิงหาคมพลังงานของชาวสิงห์สุขภาพดีมากๆเนื่องจากพลังงานของดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าลัคนาของราศีสิงห์เขาทำมุมทรายกับดาวเสาร์นะคะ Saturn นะมุมทรายคือมุมหนึ่งร้อยยี่สิบองศามันส่งผลให้พลังงานหนูดีเรื่องสุขภาพมีหนำซ้ำมันก็จะเกิด full moon ในเรือนสุขภาพของชาวสิงห์ด้วยในเรือน full moon อ่าในเรือนราศีมังกรก็คือ full moon พระจันทร์เต็มดวงทำให้สิงห์หลายคนเนี่ยตั้งแต่สิบเอ็ดกรกฎาคมจนถึงยี่สิบสี่กรกฎาคมหนูจะเห็นปัญหาด้านสุขภาพหนูจะเห็นเรื่องของสุขภาพของตัวเองชัดเจนมากยิ่งขึ้นชาวสิงห์จะเป็นอย่างนั้นโอเคไหมทีนี้อ่ะเรื่องภาพรวมจบแล้วต่อไปเราจะไปเรื่องแรกคือเรื่องการเงินนะฮะ ลองมาดูการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์อันดับแรกดาวพุธค่ะ Mercury ดวงนี้มันคือดาวการเงินสดของชาวสิงห์อาจารย์บอกแล้วว่าตอนนี้ดาวพุธเนี่ยมันโคจรอยู่ในเรือนราศีสิงห์ถือว่ายังเป็นบวกกับการเงินจนกว่ามันจะถอยหลังค่ะณวันที่สิบแปดกรกฎาคมจนถึงสิบเอ็ดสิงหาการเงินคุณถอยหลังแน่นอนแต่จะเป็นลักษณะของถอยกลับไปคิดเรื่องเก่าพิจารณาเรื่องการเงินเหมาะมากกับการไปทวงหนี้อาจารย์บอกเลยนะเหมาะมากกับการไปทวงหนี้ใครที่ติดค้างหนูอยู่กลับไปรื้อฟื้นทวงเรื่องของการเงินเก่าๆซะมีผลเป็นบวกกับตัวเองนะคะจริงๆแล้วถามว่าอาจารย์คะถ้ากรกฎาไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีเรื่องการเงินของชาวราศีสิงห์เดือนไหนถึงจะดีนู่น ต้องรอดาวพุธโคจรเข้าเรือนการเงินของหนูสอง September คือสองกันยายนไปแล้วค่ะอันนี้คือเลิศเลอตลอดทั้งเดือนกันยายนดีด้านการเงินสุดๆรอหน่อยเพราะฉะนั้นสิงห์รอก่อนกรกฎาสิงหาอาจจะไม่เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่เรื่องของเงินสด cash flow มันจะเลิศมากๆเลยในช่วงของสองกันยายนไปแล้วนะคะใดๆตอนนี้ดาวอังคารมันก็โคจรอยู่ในเรือนการเงินของหนูตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมส่งผลต่อการที่หนูใช้เงินกับไปเพื่อพิสูจน์คุณค่าตัวเองเพื่อใครอ่ะชาวสิงห์หลายคนเป็นคนใจใหญ่ใจกว้างสายเปย์อยู่แล้วต้องระวังการเปย์เพื่อพิสูจน์คุณค่าเพื่อใครเปย์ไปเพื่อหวังผลกับอะไรต้องระวังจะเสียเงินกับตรงนี้เยอะมากทีนี้ในเรือนการเงินสดของหนูเนี่ยยังมีตัว Lunar Eclipse หรือจันทคาตเขาไปปรากฏอยู่ด้วยจันทคาตเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สิบสี่มีนาที่ผ่านมาส่งผลจนถึงประมาณกลางเดือนสิงหาคมนี้ สิงห์บางคนปิดจบหนี้สินบางก้อนได้อาจารย์ว่าบางคนจบปัญหาการเงินไปแล้วบางคนจบปัญหาหนี้สินบางก้อนไปได้นะคะถ้าถามอาจารย์ว่าเดือนกรกฎาคมเนี้ยนะเป็นช่วงเวลาของโชคลาภของชาวราศีสิงห์ด้านการเงินไหมไม่มีนะอาจารย์ยังไม่เห็นว่ามันจะส่งผลเนาะประกอบกับดาวอาทิตย์ก็เพิ่งย้ายเข้ากุมลักตัวเองนะคะแล้วก็ดาวพุธดาวการเงินหนูก็โคจรถอยหลังอีกอาจจะไม่มีเรื่องโชคลาภเกิดขึ้น เอ่อแต่เรื่องการลงทุนสมมุติถ้าอาจารย์ขาอยากจะลงทุนทำธุรกิจเพิ่มจะมีการทงการเทรดเกิดขึ้นเพิ่มเติมทำได้ไหมคะในเรือนที่แปดเรือนราศีมีนของหนูเนี่ย เนปจูนนะฮะเขาทำมุม trine กับ Mercury หรือดาวพุธตั้งแต่ช่วง หนึ่งถึงแปด กรกฎาคมแสดงว่าถ้าจะเทรดจะเล่นหุ้นจะมีการลงทุนจะมีการลงทุนธุรกิจเพิ่มอาจารย์มองว่าในช่วง หนึ่งถึงแปด กรกฎาคมยังคงทำได้แต่หลังจากนั้นต้องเพิ่มความระวังเข้าไปหน่อยละโอเคไหมต่อไปในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์เนาะเรือนการงานของชาวสิงห์เรือนที่สิบมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะคะแล้วดาวศุกร์เองตอนนี้เขาโคจรอยู่ในเรือนที่สิบเอ็ดเห็นไหมคะวีนัสเพราะฉะนั้นงานที่เกี่ยวข้องกับสังคมคนหมู่มากการออกสังคมเพื่อนฝูงเลิศคือดีมากกับคนราศีสิงห์มันก็มาพร้อมกับภาษีสังคมที่สิงห์ต้องจ่าย โคตรใช้เงินฟุ่มเฟือยเลยค่ะในเรื่องของเดือนกรกฎาคมนี้นะคะสิงห์ต้องระวังเรื่องการใช้เงินมันเกิดฟูลมูนคือพระจันทร์เต็มดวงขึ้นในวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมจนถึงยี่สิบสี่กรกฎาคมเหมือนเอาไฟฉายส่องเข้าไปในกล่องเรื่องการงานประจำของชาวสิงห์เพราะฉะนั้นชาวสิงห์เรื่องของงานประจำนะลูกคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจยังไม่รวมนะคะคนทำงานประจำพนักงานออฟฟิศหนูจะเห็นอะไรชัดมากเลยในงานที่หนูทำถึงขนาดบางคนอดอดรนทนไม่ได้อยากเปลี่ยนงานนะคะบางคนบางคนอยากกินหัวเจ้านายตัวเองก็มีนะคะอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นมันจะเกิดขึ้นตั้งแต่สิบเอ็ดกรกฎาคมแต่มันก็มีข้อดีในเรื่องการเปลี่ยนแปลงถ้าหนูตั้งใจจะเปลี่ยนแปลงอยากจะขอ offer ขอเจรจาขอต่อรองใดๆทำได้แต่ต้องทำก่อนสิบแปดกรกฎาคมอย่าลืมว่าสิบแปดกรกฎาคมถึงสิบเอ็ดสิงหาชาวสิงห์ไม่ควรเจรจาต่อรองเอกสารอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยหนูมันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ง่ายมากหรือคนเข้าใจหนูผิดได้ง่ายมากด้วยอิทธิพลของ Mercury หรือดาวพุธที่มัน retrograde โคจรถอยหลังในเรือนที่หนึ่งของตัวหนูเองนะคะโอเคต่อไปในช่วงของต้นเดือนในเรื่องของการเงินเนี่ยมันจะมีดาวเสาร์อีกที่มาทำมุม sextile กับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวการเงินด้วยตัวมันเองอยู่แล้วนะคะ หนึ่งถึงสิบเอ็ดกรกฎาคมเหมาะมากกับการจัดระเบียบการเงินโอเคไหมรอนะรอดาวศุกร์โคจรเข้าราศีสิงห์นะในวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมไปแล้วอาจารย์ถึงจะมองว่าด้านของการงานหนูจะมีเสน่ห์กลับมาอีกครั้งหนึ่งอืมนะรอดาวศุกร์โคจรเข้าราศีสิงห์เสน่ห์ด้านการงานจะกลับมาเดี๋ยวมันจะเจอมุมอับอยู่นิดนึงนะเดี๋ยวพอดาวศุกร์ออกจากราศีเมถุนเดี๋ยวนะคะ ในช่วงของกรกฎาคมทั้งเออในช่วงของสิงหาคมทั้งเดือน หนึ่งถึงยี่สิบสี่ สิงหาคมอะหนู อันนี้อาจารย์พูดในเดือนกรกฎาเนาะแต่อาจารย์พูดไปให้ให้เห็นภาพชัดว่าพอหนึ่งถึงยี่สิบสี่ สิงหาช่วงนั้นการงานหนูมุมอับนะ พูดแล้วก็พูดเลยก็บอกว่าการงานหนูก็จะมุมอับนะคนเข้าใจผิดความลับถูกเปิดเผยบ้างเจอการชึบข้างหลังต้องระมัดระวังนะคะอ่าทีนี้พอ ยี่สิบห้า สิงหาไปแล้วการงานหนูก็จะโฟลว์มีเสน่ห์การเจรจาต่อรองใดๆจะเกิดเป็นผลบวกคนที่ใช้ปากในการพูดเซลล์การสื่อสารเลิศเลออลังการหลังจาก ยี่สิบห้า สิงหาเป็นต้นไป โอเคอ่ะมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งพลังงานของดาวเสาร์ Saturn Saturn เขาจะ square กับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวการงานของตัวหนูนะฮะเนี่ย เนี่ย ดาวศุกร์หนูอยู่นี่มันยังไม่ทำมุมตอนที่อาจารย์วาดภาพนี้ไว้เนาะแล้วมันจะทำมุม square กันมันส่งผลตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมถึง เก้า สิงหาคมเขาเรียกว่าโดนทดสอบเรื่องความสัมพันธ์จากหน้าที่การงานหลายคนที่ชอบทำตัวเป็นเอ่อเป็นทูตผู้ไก่เกลี่ยประนีประนอมจะมีปัญหาชะเองนะฮะคนที่ทำงานต้องใช้ปากในการเจรจาสื่อสารฝ่ายบุคคล เอช อาร์ งานที่เกี่ยวข้องกับออฟฟิศหนูระวังการมีปากเสียงมีปัญหานะคะเกิดจากความสัมพันธ์ในที่ทำงานหัวหน้าที่เคย support เราดีอยู่ๆมาหันหลังให้ซะงั้นก็อยู่นิ่งๆจนกว่าพลังงานนี้มันจะผ่านพ้น เก้า สิงหาคมไปแล้วก็จะกลับมาดีได้เหมือนเดิมนั่นเองโอเคนะคะ ดาวศุกร์กับยูเรนัสก็กุมกันอีกช่วงต้นเดือน อ่าโอเคก็ไม่โดดเด่นเท่าไหร่โอเคการงานจบแล้ว ในเดือนกรกฎาคมนี้ชาวราศีสิงห์ต่อไปการงานแล้วการเงินแล้วการงานแล้วต่อไปความรักมาดูอาการต่างประเทศก่อน หนูจะสังเกตเห็นว่าในเรือนราศีเมษเนี่ยเป็นเรือนที่เก้าเรือนการต่างประเทศเรือนต่างประเทศของชาวลัคนาราศีสิงห์นะมันเกิด solar eclipse ขึ้นวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมเนาะ solar eclipse คือสุริยุปราคาสุริยคราสหมายถึงการเริ่มต้นใหม่สิงห์หลายคนมีเกณฑ์การไปเกี่ยวพันกับต่างประเทศต่างชาติต่างภาษาการสอบเกี่ยวข้องกับปรับตำแหน่งเลื่อนขั้นการสอบเกี่ยวกับต่างประเทศใครยื่นวีซ่าใครต้องการที่จะทำเกี่ยวกับ green card ใดๆนะฮะส่งผลเป็นบวกกับหนูทั้งหมดเลยตอนนี้และยังคงดีถึงกระทั่งกลางเดือนเมษายนเออสิงหาคมนะฮะยังคงดีถึงกลางเดือนสิงหาคมหลายคนมีการเริ่มต้นใหม่มาอยู่แล้วนะฮะคนที่เป็นราชการนะเป็นทนายราชการทหารตำรวจคนมีสีใดๆการจะสอบกพใดๆถือว่าดีมากถ้ามันเกิดขึ้นภายในสิงหาคมนี้สิงห์ยังมีลุ้นสูงมากแล้วก็ดีกับหนูนะคะด้วยพลังงานของสุริยคราส solar eclipse นะดีค่ะทีนี้อ่ะต่อไปเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีสิงห์ ดาวเจ้าเรือนเจ็ดดาวเจ้าเรือนความรักคือยูเรนัสลูก ยูเรนัสของตัวหนูทำมุมกุมกับดาวศุกร์ ยูเรนัสของหนูเนี่ยกุมกับดาวศุกร์กุมอยู่ในราศีเมถุนในเรือนที่โอเค อาจารย์จะบอกว่าตั้งแต่ในช่วง เอ่อเดี๋ยวนะหนึ่งถึงสิบสาม กรกฎาคม หนึ่งถึงสิบสาม กรกฎาคมยูเรนัสกุมกับดาวศุกร์อยู่ไม่ดีซะเลยอ่ะเขาเรียกว่าความสัมพันธ์คู่โดนทดสอบอย่าลืมว่าศุกร์เนี่ยวีนัสมันคือดาวความรักมันคือความโรแมนติกความโรแมนต์แต่ยูเรนัสเนี่ยมันคือดาวแห่งความตื่นเต้นเร้าใจอาจารย์จะบอกว่าความวิตถารอาจจะเกิดขึ้นในช่วงหนึ่งถึงสิบสาม กรกฎาคมหลายคนต้องการเสพ เอส อี เอ็กซ์ แบบเร้าใจแบบตื่นเต้นนะมีความลื่นล้มทางเพศเกิดขึ้นได้สูงมากนะคะหรือชาวสิงห์หลายคนต้องการอะไรที่มันแปลกใหม่เพราะฉะนั้นคนที่มีคู่อยู่แล้วระวังความรักโดนทดสอบจากความน่าเบื่อไม่ตัวเราเองก็คู่ของเรามีเกณฑ์การเกิดขึ้นได้นะฮะทีนี้ถ้าคนที่โสดล่ะเนื่องจากดาวศุกร์วีนัสมันโคจรอยู่เรือนสิบเอ็ดคนที่โสดถ้าเจอคู่เจอความสัมพันธ์ในช่วงกรกฎาคมนี้มันก็จะเป็นได้แค่เพื่อนนะฮะพลังงานอาจจะไม่มากไปกว่านั้นถ้าใครเข้ามาแล้วลัคนาได้ราศีแมทนะฮะก็ลองคบกันไปแบบเพื่อนอย่าเพิ่งที่จะ เขาเรียกว่าอย่าเพิ่งที่จะไปเร่งรัดเร่งเร้าอะไรจนกว่าจะผ่านพ้นรอให้ดาวศุกร์เขาโคจร เข้าในราศีสิงห์ก่อนถ้าหนูจะดีลกับความรักจริงๆอาจารย์แนะนำว่าต้องยี่สิบห้าสิงหาไปแล้วนู่นชาวสิงห์มันถึงจะโดนกับหนูจริงๆเพราะฉะนั้นในช่วงของกรกฎาทั้งเดือนเนี่ยก็ยังไม่ควรก่อนและความรักก็ยังไม่ได้โดดเด่นในตอนนี้มีหนำซ้ำเดี๋ยวพอดาวศุกร์โคจรเข้าเรือนสิบเอ็ดเออเรือนสิบสองของตัวหนูตั้งแต่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมจนถึงยี่สิบสี่สิงหาคมเป็นต้นไปอีกนะอาจารย์จะบอกว่าความรักช่วงนี้ไม่ดีเลยนะคะหลักสอนซ่อนเงินมือที่สามจะเกิดเดี๋ยวไปรอฟังคลิปของเดือนสิงหาคมอีกครั้งหนึ่งแล้วกันโอเคไหมคะอ่ะจบและชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะใครเป็นชาวสิงห์บ้างพิมพ์คอมเมนต์ให้อาจารย์หน่อยนะคะแล้วก็ใครเป็นยังไงบ้างพิมพ์คอมเมนต์มานะคะขอบคุณค่ะ